พี่ได้ขึ้นมาอยู่บนห้อง ชื่อไอติม แค่บอกว่าเขามาแย่งที่นอน ก็บอกว่าจะขึ้นไปบนห้อง เขาก็คิดว่า เออ ไล่เราจริงๆ เราก็เลยขึ้นมา อยู่ร้อนๆ เปิดแอร์ไม่ได้ หิวข้าวก็ไม่กิน พี่เขาชื่อไอติม ไม่รู้นะว่าจะมีรูปเขาหรือเปล่า เขาอะเดี๋ยวถ้าทุกคนไปเห็นคลิปหนึ่งนะ ที่เป็นคลิปพี่ผู้หญิงอะใส่เสื้อสีเทานะ ที่ที่เขาผมสั้นอะนั่นแหละ ถ้าได้รูปอะเดี๋ยวจะเอาให้ดู พี่เขาอะไล่เราขึ้นมาบนห้อง อยู่คนเดียวเหงาๆร้อนๆอะขนาดแบบ เราทำอะไร ขนาดแค่ทำเล็บมา ให้ทำให้ทำเล็บมาให้ แล้วก็บอกว่าไม่สวย ให้กำลังใจได้ก็ไม่ว่า ถ้าพูดแบบเนี้ย คนที่เขาทำอ่ะ เขาไม่มีกำลังใจที่จะไปทำอีก เราไม่ชอบพี่เขาอ่ะ เราไม่ชอบแต่ยังไงก็ต้องอดทนไว้ เราต้องแบกภาระไว้ งานวันนี้ก็ไม่ได้ทำหรอก ก็วันนี้เขาไล่เราขึ้นมา แล้วก็บอกว่าไม่ต้องลงมาอีก ก็เราก็ไม่รู้นะ ถ้าพี่เขามาดูคลิปเนี้ยก็ ขอให้รู้เรื่องด้วย แค่นี้แหละ ถ้ามีรูปตอนไหนเดี๋ยวเอารูปให้ดู อ่ะ อยู่บน อยู่บนห้องร้อนๆเนี่ย ดูดิ เนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าได้แต่ต้องเอาเสื้อผ้าลงไปด้านล่าง แค่นี้แหละ บ๊ายบาย